สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสาวไทยเช่นเคย สำหรับสาวไทยของเรานะครับก็เดินทางไปถึงฟิลิปปินส์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันรายการ AVC Cup นะครับซึ่งทีมสาวไทยของเราก็ประกาศรายชื่อทั้ง 14 คนนะครับซึ่งก็จะไม่มีทัดดาวกับทางอัจฉราพรร่วมด้วย ในตรงนี้นะครับก็เชื่อมั่นว่าสาวไทยของเราสามารถไปถึง 1 ใน 3 ตามที่โค้ชด่วนตั้งใจเอาไว้แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันแบบผสมผสานหรือว่าจะเป็นการแข่งขันกับทีมในระดับเอเชียที่ไม่ใช่ชุดใหญ่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีใต้แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับทุกทีมที่แข่งขันก็ถือว่ามีความสามารถและก็เป็นทีมที่อยู่ในระดับที่มีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับสาวไทยเองนะครับถึงแม้ว่าจะส่งชุดใหญ่ไปเลยนะครับในการแข่งขันรายการนี้ประเด็นที่อยากจะพูดถึงก็คือถือว่าเป็นรายการที่ดีนะครับเป็นการลองทีมแล้วก็เป็นรายการที่สามารถดันศักยภาพหรือว่าทดสอบระบบต่างๆที่สาวไทยของเราเตรียมทีมพร้อมที่จะไปแข่งในรายการชิงแชมป์โลกต่อไปนั่นหมายความว่าสาวไทยที่ไปในชุดนี้นะครับก็จะได้ประโยชน์เต็มๆเลยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเกมหรือว่าชุด B ที่จะแข่งอีก2รายการนะครับที่เหลือนะครับนั่นก็คือรายการกลางปีที่กรุงเทพของเรารวมถึงที่อินโดนีเซียก็ถือว่าเป็นบทประสบการณ์สำคัญนะครับที่จะไปต่อยอดต่อไปส่วนทีมที่ต้องการในเรื่องของระบบทีมนะครับก็จะเห็นว่าสาวไทยของเราก็น่าจะมีรูปแบบที่จะเอาไว้ทดสอบในรายการนี้ด้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าเป็นการทดสอบเพื่อเตรียมความพร้อมในชิงแชมป์โลกอาจจะไม่ได้หวังผลถึงเป็นแชมป์เลยนะครับแต่ก็ขอให้อยู่ใน1 ใน 3 ประมาณนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะมีความสำคัญจริงๆในเรื่องของระบบทีมเพราะว่าเกมระดับใหญ่อย่างชิงแชมป์โลกไทยของเราก็หวังนะครับมีเป้าหมายว่าอยากให้ไปถึงท็อป 10 นะครับเพื่อที่จะเข้าใกล้สู่โอลิมปิกต่อไปก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับติดตามชมนะครับพรุ่งนี้แข่งกับทางญี่ปุ่นนัดแรกก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแมตช์ที่สำคัญและก็น่าดูมากๆนะครับ สำหรับสาวไทยของเรานะครับก็หลังจากนี้ก็คงจะมีการพักเลยนะครับเพราะว่ารายการนี้น่าจะเหมาะสมกับระยะเวลาพักของสาวไทยในการเตรียมทีมเพื่อไปชิงแชมป์โลกที่เหลือก็น่าจะให้เป็นชุด B นะครับลุยในรายการต่างๆสาวไทยของเราก็คงจะมาเตรียมความพร้อมในเรื่องของชิงแชมป์โลกแบบเต็มๆ1เดือนนะครับหลังจากจบสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับเดือนกันยายนก่อนที่จะเดินทางไปแข่งชิงแชมป์โลกก็มีเวลาเตรียมความพร้อม3อาทิตย์เต็มๆก็คิดว่าระบบทีมหรือว่าทุกอย่างก็น่าจะลงรายละเอียดในช่วงนั้นนะครับก็ฝากอย่างที่บอกไปนะครับแฟนวอลเลย์บอลที่ติดตามอยู่นะครับรายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่ดีก่อนศึกชิงแชมป์โลกที่จะเกิดขึ้นเพราะมันเป็นการทดสอบระบบต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาได้นะครับสวัสดีครับ